Put on a steak, yeah.
พอสั่นแล้วมันก็จะจับได้เลย
Look at this. Mm.
ที่
<laughs>
จังหวัด
นี่ใส่เยอะๆเลยอ่ะ
Okay. Yeah, need a steak.
ใส่เยอะๆ อร่อยดี
อำเภอพระ
ชอบสีนี้มากก็คือพริกไทย
พระพรหม
อืม อร่อย
อำเภอพระพรหมจังหวัดอะไรตรวจ
เยี่ยม
ชาวบ้านมาคนตรวจได้รอดนครศรีธรรมราช
พริกไทยขึ้นจมูก
Okay. Now you're eating steak.
ส่ง ยาไปให้ home home isolation รอดแค่หกคน
Oh, you like that very fat?
น่ากลัวดิ
Yes, the fat daddy.
Steak okay?
I'm hungry. Good boy.
ใช่เราตรวจแล้ว
Good boy.
น้ำมันจะขึ้นหรอไม่ขึ้นอะไรเขาก็แจ้งน้ำมันขึ้น
It's not a cigarette.
พูดว่าอะไรเออได้ยินว่าอะไรอ๋ออ๋อไข่จะทำอะไรไปวะ
Mm-hmm.
Mm-hmm. Ah, you have me. Two, two, five. What's in it? Yes, skat? Uh, er du træt?
โอ
Uha.
้
Uha, nej.
ลองเนี่ย
Mm. Mm. <laughs> Forget about rice now, I have steak. <laughs>
เข้าวัดไปเลยไปวัดอยู่แล้ว
พวกอาหารถึงบ้านเจ้าของเลย
Mm-hmm. Mm.
อืม
Mm.
อืมอืมคำ
Øj, du er så big.
คำคำใหญ่เกินใหญ่ตอนแต่คำยังไงล่ะ
Mm-hmm.
หนึ่งแล้ว
อืม
มัดดึงแล้ว อ่า กินเลยหยิบกินเลย
มัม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 
Mm. Det er godt, skat. Øh, far, han skal have den der igen, ellers så kan jeg ikke sætte mere på. <laughs> You hold it put.
ไม่เอาเลือกมันจะโดนตานะ
That cannot put more on. I have to use that again.
อืม
It's not come automatic. That have to put on again. Hmm? Cannot have fork. No.
This one, really. You can play this one.
And there's nothing on, sweetie. That have to put something on.
This one.
Okay. Se, se, ja, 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 master, du får den igen.
Give that back.
Så, så, så.
นี่นายเด็กนี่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 อันนี้หนูเล่นนี่อันนั้นมันอันตรายครับนี่นี่อ่า
Se her, se her. Se. Now you try again. Oh, du dirty.
โอเค good
Det var godt. <laughs> I cannot put something on then.
อ่า
Look at me, skat, skat.
งั้นหนูก็งั้นเดี๋ยวดีก็ทำให้ไม่ได้นะลูกนะเอากลับคืนมาเร็ว
Mm.
เอากลับคืนมาเร็วอืม
Yeah. What can Daddy do then? Se.
ให้ daddy กิน
Se her.
Daddy กิน
Sådan skal det.
เอาไปยังไงเนี่ย
Sådan.
ยังได้แบบนี้อีกจานหนึ่งอะแซ่บแน่นอน
Sådan.
อื
Øj, du er dygtig, skat.
แม่
ม
ยังได้แบบนี้อีกจานหนึ่งแบบนี้มันแซ่บกว่าไหม
ไหน
อืมจะได้
อ๋อพี่กินอันของหนูให้มันหมดเลยลูก
แม่น้องก็ต้องหลาย
อย่ากินทิ้งกินขว้าง
เขาไปกินนะ
อืม
Ja.
อยากได้เขา เนาะ
Ja, vi putter mere på igen.
เนี่ยเขาน้องใหญ่นะ
ทำไมไม่สั่งแต่แรกอะ
กินมันนะคน
<laughs> Vil du have mere steak, skat?
กินผักแล้วก็นั้นให้ครบ
Ja.
องค์กรลูกไม่งั้นหนูจะกินแต่นั้นน่ะ
Se her, skat.
แม่อยากให้หนูกินผักกิน
Ja. Nej, nej, nej.
คือรับผิดชอบจานตัว
Du er stadigvæk ung, siger jeg.
เองให้มันหมดเอาง่ายๆนะครับ
Sådan.
อืม อื
Mm. Godt.
ม
ตักเอาเลย